สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พศ 2567 เรียกได้ว่างานเมื่อวาน น้องลีโอมางานร้องเพลง งานบุญกลางบ้านนะคะที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรี บรรยากาศบนเวทีสุดยอดน่ารักมากๆค่ะ แม่ๆให้การต้อนรับ ลูกชายมาชุดสีสันสดใสนะคะ สีส้ม มีน้องของขวัญมาบนเวทีด้วยกับน้องอีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะ เหมือนน้องลีโอเลยนะคะ ด้วยความเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ลีลาบนเวทีน้องลีโอไม่ธรรมดาจริงๆ การพูดการจามีวาทศิลป์ในการพูดคุยกับแม่ๆ ร้องเพลงเพราะทุกเพลง มาลัยน้ำใจก็ปังนะคะ แล้วก็มีช่อเงินด้วย ไปดูบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะบนเวทีที่น้องลีโอขึ้นบนเวทีที่ชลบุรีค่ะ
เท่านี้ครับผมพร้อมที่จะเต้นต่อหรือยังครับ ไหนพร้อมคนเดียวหรือเปล่าคนอื่นพร้อมด้วยหรือเปล่าโอ้โห งั้นจะช้าอยู่ใหญ่ว้ายลูกเต้าเหล่าใครวะอุ้ยน่ารักมากโอ้ย น้องให้ข้างล่างไม่ถึงขึ้นมาให้บนเวทีเลยขอบคุณมากน่ารักมาก อ่ะ ให้แล้วก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวหนู มาให้พี่หนูก็ไปเลยเหรอหนูชื่ออะไรจ๊ะ อะไรนะ น้องชื่ออะไรนะแม่ อะไรนะ ของขวัญอ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปสิ อ่ะน้องชายอีกคนนึงชื่ออะไร น้องชายคุยกับพี่ก่อนน้องชาย อุ้ยโดนเด็กเมินซะแล้วเรา แหม อะไรนะแต่แม่ไม่เมิน ไหนไม่เชื่อถ้าไม่เมินต้องเต้นเพลงนี้นะ อะไรนะยังตามอยู่ขอบคุณครับน่ารักมากน่ารักขอบคุณมากครับวันนี้ใครให้มา100ขอให้กลับไปเป็นล้านเลยนะวันนี้นะวันนี้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะ ขอบคุณครับ พักหายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่งหมดอะไรนะไปอุ้มแม่จะอุ้ม แม่อุ้มผมไหวเหรอฮะ ผมต้องอุ้มแม่นะ เจ้าหน้าดีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน45ขอแม่แก้มต้องหยิบเอา30ดูสิยังสวยเอา40ดูสิยังสวยเท่าไหร่50ดูสิยังสวยเอา60อ่ะดูสิยังสวยไม่70ไหม70ดูสิยังสวยเอา80 90ดูสิยังสวย สุดท้ายนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผม FC ทุกๆคนนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผมเทศบาลพระนิคมนะครับผมแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับผมที่ทำให้ผมวันนี้มีโอกาสนะครับผมได้พบปะกับ FC ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะฮะก่อนจากไปวันนี้นะครับผมเพลงนี้ไม่นำมามอบให้ทุกคนเป็นไปไม่ได้อะไรเหรอครับ อะไรนะจะไปแล้วเหรอ ยังอยู่ครับยังไม่ไปครับ อะไรนะ เพลงอะไร2 ล้านแล้วไม่น่ารักขอบคุณมากอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ขอบคุณครับมาอะไรอยากได้รางวัลอะไร อยากให้ลูกเป็นที่รักแม่ไปนานๆอุ้ยขอบคุณครับ แล้วแม่เป็นที่รักของลูกไหมอุ้ยขนาดนี้ไม่เป็นก็บ้าแล้วนะเอาเพลงนี้ครับ30แค่หน้าตาก็รู้แล้วว่าน่ารักกันทุกคน นะครับ นะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณท่านนายกวิจัยนะครับผมอมราลิขิตนะครับผมแล้วก็ท่านรองประยูรนะครับผมกิตอริยกูลนะครับผมและท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ วันนี้รู้สึกชื่นอกชื่นใจแล้วก็ขอบคุณมาก
เจ้าเสือน้อยดุกดิกบนเวทีน่ารักมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะความน่ารักของน้องลีโอไม่มีที่สิ้นสุด นับวันเก่งขึ้นทุกวันหลังจากลงเวทีแล้วนะคะ ก็ได้โพสต์ขอบคุณถึงบ้านอย่างปลอดภัย พนัสนิคม love love ขอบคุณเจ้าภาพที่ว่าจ้าง ขอบคุณทุกๆ support ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่โบพี่วิ ขอบคุณพี่ๆทีมแดนเซอร์แฮชแท็กขอบคุณบ้านรักลีโอ แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะ งานนี้จบลงอย่างสวยงาม ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลีโอแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมหมดนี่ แม่ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปชม เข้าไปที่เพจน้องลีโอไมหมดนี่ เข้าไปชมเลยค่ะ สนุกมากๆจริงๆ ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ